สี Happy birthday ส่งไปเอาพ่อสีเบิ่งก็ได้ เอาพ่อสีเบิ่งเด้อ
เมาเบียร์เอาเมาเบียร์เสียคน เดี๋ยวอ้วนไปเมาเบียร์
เบิ่งเด้อสี Happy birthday นั่งลงอ่ะ
Happy
ย้ำมาอีกย้ำมาอีก อ้าว สุขสันต์วันเกิด ขอให้มีความสุขนะจ๊ะทายสิว่าอะไรเอ่ย
ไม่รู้ไม่รู้
ทายสิว่าอะไรเอ่ย Happy birthday to you อ่ะลอง
Happy
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you
Oh, oh.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you. To me, to me.
อ่าเปิดเบอร์อีหยังวะ
โอ้ย มันไม่ได้หอนมืออยู่ที่นี่
สิแฮบก่อน ขณะที่อ่านวิดีโออยู่นี้วันที่เท่าไหร่คะ เอ้ย อะไรวะกล่องใหญ่มากกล่องใหญ่มากมีงงมีงงโอ้ยอย่างวะ เอ้ยทองคำขี้กระไหลนะคะ ซื้อทองคำขี้กระไหลให้นะคะ เฮ้ย เปิดไม่ได้นะคะเบาๆเว้ยเบาๆจะมาซื้อแนวไหนวะเฮ้ยเบื้องหน้าเบื้องหน้าเออ
เปิดบ่ได้เปิดบ่ได้
มาซื้อแนวไหนวะ
เปิดบ่ได้
ไม่เขาติดกาวไว้บ่หรือเขาใส่ตัวสิ
หมุนหมุนใส่หมุนหมุนหมุน เฮ้ยเฮ้ยโอ้หมุนหมุนหมุน
โอ้
โอ
ย
้
เป็นแนวไหนวะโอ้ยสมัยที่ท่องคำคิดกันลายสินไงแต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นแนวใดวะอีหยังวะนี่วะ เอ้ยเฮ็ดคิ้วเขามาจากกันเออคือหยังวะเออ โอ้ยเอ็นตัวนี้ โอ้ยเอ็นขี้กระไลตัวนี้
โอ
ไหน้ล่ะเอาผ้าใส่เบิ่งดูเอาผ้าใส่เบิ่งดู
ย
เอาแมสออกเอาผ้าใส่เบิ่ง เขาล็อกไว้ข้างนึงเด้อนั่น เขาให้แกะข้างเดียวนะจ๊ะ เอาผ้าอยู่ใส่อยู่หัวบ่นอน อยู่หัวบ่นอนไปเอาผ้าอยู่หัวบ่นอนมาใส่เอ้ย เคียงเมียงออกแล้วเว้ยเคียงเมียงเอ้ยโอ้ยดากฉันมาเปียกแถวนี้ ยางมาไวๆโอ้ยจะมากองดากใส่ทันผู้ส้มจังได เอ้ยเฮ็ดแนวใดว่าบาดนี้
โอ้ อื
เออดมมือดู
ม
<laughs> เอ้ยไปหาเก็บกองทองมาแต่ใส่มาให้เด้อ เอาออกเป็นบ่บาดนี้ เอาเสือกตัดบ่
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
นี่นะจ๊ะเอ้ยอ่า Happy birthday to you หัวจักไหวเด้